ไปดูชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีแผนจะรื้อแผงสัญญาณโครงข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือสองเสานะคะ หลังจากที่ มีคำสั่งจากกสทช.นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปในพื้นที่ชายแดนในฝั่งตะวันออกกันนะคะ ส่วนในช่วงนี้เรามาดูเรื่องของ
มีมีการพิจารณาของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่นะคะว่าหลังจากที่มีเสียงเรียกร้องด้วยเหมือนกันว่าการที่จะแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องไปดูในเรื่องของคนที่ให้ที่พักพิงในพื้นที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหนึ่งในรายชื่อนั้นก็คือหม่องชิตูค่ะซึ่งเป็นผู้นำของกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ซึ่งวันนี้น่าจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่ามีรายงานด้วยเหมือนกันว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเตรียมจะหารือกับอัยการเพื่อขอออกหมายจับพันเอกหม่องชิตตูค่ะ พนักงานสอบสวนกองคดีการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษเตรียมเข้าพบพนักงานอัยการบ่ายวันนี้เพื่อนำหลักฐานคดีค้ามนุษย์หารือในประเด็นข้อกฎหมายการขอออกหมายจับผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้นำกองกำลัง บี จี เอฟ หรือผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยงกองกำลังสำคัญที่ปกครองเมืองเมียนมา เมืองเมียวดีประเทศเมียนมาค่ะ พนักงานสอบสวนเปิดเผยนะคะว่ามีหลักฐานคดีที่ DSI ตรวจสอบปรากฏหลักฐานภายหลังการช่วยเหลือเหยื่อคดีค้ามนุษย์ชาวอินเดียที่ถูกนำตัวไปบังคับทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เบื้องต้นมีรายงานว่าผู้นำกองกำลัง บี จี เอฟ ที่จะมีการเสนอขอออกหมายจับก็จะมีพันเอกหม่องชิตูหนึ่งในนั้นรวมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีพันโท โมเตโทนและพันตรีวินทินวินค่ะ